1. เน้นการสกัด ต้องสกัดเย็น หรือ cold press เท่านั้น นี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดในการเลือกซื้อค่ะ น้ำมันงาขี้ม่อนที่ดีที่สุด คือชนิดสกัดเย็น เพราะเป็นการสกัดโดยไม่ใช้ความร้อนสูง และไม่ใช้สารเคมี หรือตัวทำละลาย ทำให้รักษากรดไขมันโอเมก้า 3 วิตามิน E และสารต้านอนุมูลอิสระไว้ได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุด 2. บรรจุภัณฑ์และการเก็บรักษาที่เหมาะสม โอเมก้า 3 สลายได้ง่ายเมื่อโดนความร้อน แสงและอากาศ ดังนั้น บรรจุภัณฑ์ควรเลือกน้ำมันที่บรรจุในขวดแก้วทึบแสง เช่นสีเข้ม เพื่อป้องกันแสงแดด การเก็บรักษาควรเก็บไว้ที่เย็น พ้นจากแสงแดด และปิดฝาให้สนิททันทีหลังใช้ บางผลิตภัณฑ์แนะนำให้เก็บในตู้เย็นหลังเปิดใช้งาน เพื่อรักษาคุณภาพไว้ให้นานที่สุด 3. รูปแบบการบริโภคที่ถูกต้อง จำไว้เสมอว่าน้ำมันงาขี้ม่อนไม่เหมาะสำหรับการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูงเป็นเวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอดหรือ deep frying เพราะความร้อนจะทำลายโอเมก้า 3 และอาจก่อให้เกิดสารประกอบที่เป็นอันตรายจากการเกิดออกซิเดชันได้ การใช้ที่แนะนำคือ เติมหลังปรุง เช่น ราดบนอาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว เช่น โจ๊ก ข้าวเตี๋ยว สลัด หรือซุป ผสม ใช้แทนน้ำมันมะกอกในน้ำสลัด ผสมในโยเกิร์ตหรือสมูทตี้ รับประทานสดอาจเริ่มที่ 1-2 ช้อนชาต่อวันโดยตรง นอกจากนี้การบริโภคในรูปแบบแคปซูล หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็เป็นทางเลือกที่สะดวกสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมปริมาณค่ะ สรุป น้ำมันงาขี้ม่อน คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่คุ้มค่าและยั่งยืน เป็นขุมพลังโอเมก้า 3 จากพืชที่ดีที่สุด ที่จะช่วยลดการอักเสบ บำรุงหัวใจ สมองและผิวพรรณของคุณได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณกำลังมองหาทางเลือกจากธรรมชาติ เพื่อยกระดับสุขภาพองค์รวมของคุณ การเปลี่ยนมาใช้น้ำมันงาขี้ม่อนสกัดเย็นในชีวิตประจำวัน ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมค่ะ เริ่มต้นดูแลตัวเองวันนี้ด้วยน้ำมันงาขี้ม่อน แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างของสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก หวังว่าเรื่องราวของโอเมก้า 3 จากธรรมชาติในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวดีๆ และอยากให้เรานำเสนอเนื้อหาสุขภาพที่เจาะลึกแบบนี้อีก ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์พอดแคสต์ของเราไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ